บัวละพาแจงแสงวันมือไม่อุทัยลือเลิกแมงดีได้แต่งลงเลาะเลียบทรงเขตป่าพนาไพว่าเลี้ยวไหลละ
วายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้าวาง ทางพระนีลพานแห่งสัพพยุตยานอัน
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
กุศลผลบุญ มีความสุขอย่างนี้เองเหรอ
ที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลา
ว่าเมื่อนั้นกลุ่มพันได้ฮับข่าวว่ามีข้าศึกเข้าผู้บานเท้าอินไซ มันนั่นได้หอบเอามเหสีสุมนทานาลีพี่คนิ่งนำเจ้า เอิ้นพ้นเข้าประชุมชนสมุนกลุ่มคำสั่งจัดแต่งตั้งเตรียมสู่พร้อมราวี กูอยู่พี่มึงมีฤทธิ์ซ้ำใดกูสิใส่บาทาเหยียบหน้ามึงให้จมสิ้น แผ่นดินนี้ปัตตภีน้อย